การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเจ้าหญิงผู้ไม่มีวันโต สำหรับเรื่องนี้ค่ะเป็นการ mix รวมกันจากสองหัวข้อด้วยกัน หนึ่ง เจ้าหญิงผู้ไม่มีวันโตกับเจ้าชายนิสัยเสีย และ สอง เจ้าชายจอมดื้อกับเจ้าหญิงจอมโวยวาย
ฟ้าผ่าทั้งทั้งที่แดดออกว่าแล้วว่าต้องเป็นท่าน
ท่านพ่อมดสายฟ้า ข้าขอร้องล่ะ ยังไงข้าก็ไม่อาจยกเมโลดี้ให้กับท่านได้
<laughs> ข้าว่าไว้อยู่แล้วว่าพวกท่านก็ยังคงดื้อดึงเหมือนเดิมองค์ราชาองค์ราชินี ถ้าอย่างนั้นก็คงจะช่วยไม่ได้ <laughs> ไม่นะอย่าทำอะไรเมโลดี้เลย
ลูกสาวของข้า ข้ารักยิ่งกว่าดวงใจ ได้โปรดเห็นใจเถอะ
<laughs> ในเมื่อข้ามาเจรจาสู่ขอดีๆก็ไม่เคยสำเร็จดังนั้นต่อไปนี้ก็จะไม่มีผู้ใดได้มาสู่ขอเจ้าหญิงเมโลดี้ทั้งนั้น ข้าขอสาปให้เจ้าหญิงเมโลดี้ไม่มีวันโต <laughs>
ไม่นะโถลูกของข้า
เมโลดี้เมโลดี้ลูกพ่อ
ไม่ว่ายังไง ท่านก็คงยังไม่เชื่อสิ่งที่เราเล่าอยู่ดีสินะ ท่านนี่มันดื้อดึงชะมัด เจ้าชายไคโร
<laughs> ก็มันน่าเชื่อไหมล่ะ เจ้าหญิงเมโลดี้ถูกพ่อมดสาปเนี่ยนะ ท่านน่ะยอมรับมาเถอะว่าตัวเองเป็นแค่เจ้าหญิงแก่แดดที่อยากจะอภิเษกกับข้าก็เท่านั้นแหละ
หน่อยน่ะ เจ้าชายไคโร จะไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไร แต่ถอนคำพูดแบบนั้นเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ข้าไม่ถอน ท่านจะทำอะไรข้าได้ ตัวกระเปี๊ยกแค่เนี้ย
เราบอกแล้วไง ถึงตัวเราเป็นเด็ก แต่ความจริงเราเป็นผู้ใหญ่นะ
อ้าวไคโรหน้าบูดหน้าบึ้งมาเช่นนี้ทะเลาะกับเมโลดี้มาอีกแล้วสินะ
ก็ท่านพ่อท่านแม่นั่นแหละพะยะค่ะ ให้ลูกไปมั่นกับนางทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย ลูกจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์หรือเปล่านี่ ไคโร ลูกน่ะอยากจะเป็นขุนพลผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่หรือ นางช่วยลูกได้นะ เรื่องนั้นลูกไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเด็กอย่างนางหรอกพะยะค่ะ
ฮ่าฮ่าลูกข้าดื้อดึงเป็นที่หนึ่งเลยเชียว
อะไรน่ะใครเป็นคนทำกันชุดเดินแฟชั่นถึงได้มีสภาพแบบนี้ เหล่าเลดี้ทุกท่านขอบคุณมากนะที่มาร่วมเดินแบบเป็นสีสันให้กับวันครบรอบวันเกิดของเราเอ๊ะว่าแต่เกิดอะไรขึ้นหนึ่งในกลุ่มของพวกเราต้องมีใครคนใดคนหนึ่งทำลายชุดนี้แน่ๆเพคะ
ถ้าอย่างนั้นคนที่ทำก็ยอมรับผิดมาเถิดอย่าให้เราต้องใช้ความรุนแรงเลย
ช้าก่อนเถิดเจ้าชายเอาล่ะเหล่าเลดี้ก่อนหน้านี้พวกเจ้าอยู่ที่ไหนกันเราทุกคนอยู่ที่ห้องน้ำเพื่อแต่งหน้าเพคะยกเว้นลูน่าคนเดียวที่ไม่ได้อยู่กับพวกเรา
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นเจ้าน่ะสิลูน่า
ไม่ใช่นะเพคะไม่ใช่หม่อมฉัน
แน่ยังไม่ยอมรับอีก
เอาล่ะเรามีวิธี ฟังนะลูน่าจงมองตาเราห้ามหลบตา ค่ะเพคะตอนที่เกิดเรื่องเจ้าอยู่ที่ไหน มะหม่อมฉันเลือกชุดโลลิต้าอยู่ที่ห้องแต่งตัวเพคะนั่นไงชัวร์เลยลูน่าเจ้านี่แหละเป็นคนร้ายชุดโลลิต้าเดินแบบไปตั้งแต่ชุดแรกเจ้าจะเข้าไปเลือกชุดทำไมอีก เออเพคะหม่อมฉันเป็นคนทำเองหม่อมฉันอยากใส่ชุดนี้แต่ไม่ได้ใส่ก็เลย
ตายจริงลูน่า เจ้าหญิงเมโลดี้ทรงพระปรีชาเหลือเกินเพคะ
เป็นไงเจ้าชายไคโรเราน่ะไขปริศนาเก่งใช่ไหมล่ะ
<laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเจ้าหญิงเมโลดี้อย่างน้อยข้าก็ยังพูดถูกว่าลูน่าเป็นคนทำ
ไม่รู้ล่ะถ้าเราช่วยท่านได้เกินสามครั้งท่านต้องอภิเษกกับเรา
ทำไมอยากอภิเษกกับข้าขนาดนั้น
ก็เพราะว่าท่านเป็นคนที่ช่วยเราได้นะสิ
มีนักโทษแอบลักลอบหนีมาทางด้านนี้ต้องเป็นหนึ่งในสามคนนั้นแน่แต่ว่าให้ตายสิคนไหนกันนะ
แล้วท่านคิดว่าเป็นคนไหนกันล่ะเจ้าชายไคโร
ข้าก็ไม่แน่ใจจะเข้าไปถามผู้ร้ายทุกคนก็ปากแข็งไม่ยอมรับหรอก
ถ้างั้นเดี๋ยวเราวิเคราะห์เองอืมดูจากการแต่งตัวแล้ว ต้องเป็นเจ้าแน่คนที่ใส่หมวกเสื้อสีน้ำตาล
พระพระองค์ทราบ
ใช่เพราะว่าเจ้าใส่หมวกอำพรางสายตาแถมยังแต่งตัวไม่พิถีพิถันเท่าไหร่เหมือนกำลังรีบ
เฮ้ยให้ตายเถอะเข้าไปขโมยของในร้านค้าเห็นว่าตั้งครรภ์กันทั้งคู่หรอกนะข้าถึงเมตตาให้มาสอบสวนก่อน
เจ้าชายไคโรรอบเนี้ยรอบที่สามแล้วหวังว่าท่านคงไม่ลืมสัญญานะ
ครับเจ้าหญิงเมโลดี้
เอาล่ะเจ้าทั้งสองคนตั้งครรภ์มาได้กี่เดือนแล้ว
หม่อมฉันตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วเพคะจากที่เจ้าของร้านบอกมาหนึ่งในสองคนเนี้ยมีคนหนึ่งที่เป็นคนร้ายตัวจริง
อ่ะแล้วเจ้าล่ะอีกคนนึงน่ะตั้งครรภ์ได้กี่เดือนแล้วสี่เดือนเช่นกันเพคะ อืมเจ้านี่แหละคนร้าย อะอะไรกันสงสัยละสิว่าเรารู้ได้ยังไงคนท้องน่ะไม่ใส่ส้นสูงกันหรอกนะเขาก็ต้องระวังตัว ที่เจ้าใส่ก็เพราะว่าเจ้าท้องทิพย์ยังไงล่ะที่พ ครองอยู่ก็คือของที่ขโมยไป
อย่ายายเจ้าหญิงนี่ ไม่นะข้ารู้สึกราวกับว่าข้ากำลังจะพรากผู้เยาว์ยังไงอย่างนั้น
เจ้าชายไคโร ท่านน่ะบ่นเก่งแต่เรื่องเดิมเสมอเลยนะ เราบอกท่านแล้วไง ท่านก็หัดเชื่อเราบ้าง
เจ้าหญิงเมโลดี้ดูยังไงท่านมันก็เป็นเด็กชัดๆ เฮ้ยดูสิอภิเษกทั้งทีข้าก็ต้องนั่งคุกเข่าแบบเนี้ย
ก็นะ จะได้ตัวเท่ากัน เจ้าชายไคโรช่วยไม่ได้นะ ก็ท่านดันมีวันเดือนปีเกิดที่ตรงกับเรานี่นา
<laughs> แล้วไงอะแต่งกับข้าจะล้างคำสาปได้งั้นสิ
ถูกเพ่งเลยเจ้าชายไคโร
เป็นไปได้ยังไงกันน่ะเรื่องเล่าคำสาปนั่นคือเรื่องจริงเหรอใช่แล้วล่ะเจ้าชายไคโรเราเจ้าหญิงเมโลดี้โดนคำสาปพ่อมดสายฟ้าเมื่อหนึ่งปีก่อน ถ้าท่านงามแบบนี้นี่เองข้าไม่แปลกใจเลยที่พ่อมดสายฟ้าไม่พอใจตอนที่โดนปฏิเสธ เฮ้ยเราก็นึกว่าชาติเนี้ยคงไม่มีโอกาสได้เติบโตเป็นสาวเหมือนเดิมซะแล้วขอบคุณท่านมากนะเจ้าชายไคโร <laughs> ว่ายังไงคะชาวหมู่บ้าน Lovely Sakura คิดถึงกันหรือเปล่าเจ้าหญิงในเรื่องนี้เขาอาจจะไม่มีวันโตแต่หมู่บ้านของเราสามารถเติบโตกลายเป็นเมืองได้นะคะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะฝากสมาชิกใหม่ที่ชื่นชอบเสียงและผลงานของพี่ subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย